สวัสดีนักเรียนทุกคนครูน้องเองนะ เจอครั้งแรกก็เจอทางนี้เลยเนาะจริงๆอ่ะ ไม่ชอบทักทายนักเรียนครั้งแรกแบบนี้เลยอะ อยากเจอตัวเป็นๆแต่ไม่เป็นไรโควิดแล้วก็ต้องแบบนี้แหละจากที่นักเรียนดู DLTV เรียนคณิตศาสตร์อยู่ที่บ้านทำการบ้านส่งคุณครูเนี่ยคุณขอบใจนะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาแนะนำ การเปรียบเทียบเศษส่วนเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างขึ้น โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยเป็นข้อ3ของแบบฝึกหัดของนักเรียนเองนะนักเรียนดูที่โจทย์ค่ะเศษ6ส่วน8กับ เศษ6ส่วน7ถ้าโดยทั่วไปเนี่ย พื้นฐานเราเห็นเลขปุ๊บอะ เราก็จะใช้ เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ถูกไหมน้อยกว่าครึ่งเท่าครึ่งหรือว่ามากกว่าครึ่งแต่ว่าเศษ6ส่วน8กับเศษ6ส่วน7เนี่ยมันมากกว่าครึ่งทั้งสองอันเลยฉะนั้นวิธีง่ายเลขไม่เยอะแบบนี้ใช้วิธีคูณไขว้ได้เดี๋ยวครูขอเขียน แป๊บหนึ่ง เวลาคูณไขว้ ก็ง่ายๆเลยนักเรียนก็เขียนลงมา นักเรียนอาจจะบอกว่าใช้วิธีคูณไขว้อธิบายก็ได้หรือนักเรียนจะไม่บอกก็ได้ เพราะว่าเวลาเขียนแบบนี้คุณครูก็เข้าใจเลยว่า นักเรียนคูณไขว้ คูณไขว้คูณยังไงอะ คูณตามวงรอบที่คุณครูเขียนให้8คูณ6เป็น48ถูกนะ48กับ7กับ6อ่ะ ได้อะไรคะ6กับ7เป็น42แล้วตัวคูณด้านบนเนี่ย2ตัวเนี้ย มาเปรียบเทียบกันเลยเห็นเลยว่าเศษส่วนตัวแรกอะน้อยกว่าฉะนั้นเวลาตอบง่ายมากเลย นักเรียน ตอบนักเรียนก็เอาโจทย์ของเขาเนี่ยลงมา6ส่วน8นักเรียนไม่ต้องสลับตำแหน่งนะลูก ส่วนใหญ่ที่นักเรียนทำมาให้ครูก็คือสลับตำแหน่ง6ส่วน7ทีนี้นักเรียนดู6ส่วน8มันมากกว่าหรือน้อยกว่า6ส่วน7ดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ42 42น้อยกว่า48ฉะนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่าน้อยกว่าชี้ไปข้างไหน ชี้ไปข้างไหนให้คิด น้อยหน้ามากหลังนะน้อยชี้ไปด้านหน้าฉะนั้นเราก็ชี้ไปด้านหน้า อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนคนที่มักทำผิด พลาดไม่ถือว่าผิดอะไรมากมายหรอกความหมายมันก็ใกล้เคียงกันแหละคือนักเรียนสลับตำแหน่งมาให้เป็น6ส่วน7มากกว่า6ส่วน8 ถามว่าความหมายเดียวกันไหมความหมายเดียวกันแหละเพราะ6ส่วน7มันมากกว่า6ส่วน8แต่มันไม่ใช่เพราะว่าโจทย์มันไม่ถามแบบนี้โจทย์มันถามแบบนี้6ส่วน8กับ6ส่วน7ฉะนั้นเวลาตอบไปตามโจทย์โอเคไหมลูก อ่ะเป็นยังไงบ้างง่ายๆเนาะนักเรียนพอจะทำตามได้แต่ถ้านักเรียนงงหรือไม่มั่นใจ หรือ สงสัยนักเรียนสามารถไลน์มาหาคุณครูได้สอบถามคุณครูได้นักเรียนจะไลน์ก็ได้แชทใน Facebook ก็ได้หรือนักเรียนจะโทรมาก็ได้แต่วิธีการที่ง่ายก็คือไลน์นี่คือง่ายสุดละถ่ายรูปในสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจหรือข้อที่นักเรียนงงเอ๊ะทำยังไงส่งมาในไลน์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูช่วยนักเรียนเองสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย